Getting freaky on a Friday night yet.
Hey yo hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE ช่องนี้แล้วนะครับผมอยู่ผมมอมแมมเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' vs BB หรือ Big Bro Mod นั่นเองนะครับผมก็นะครับผมวันนี้มีน้องๆขอมาให้ผมเล่นเนาะผมก็จัดไปดีครับผมเล่นดีครับผม วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครสู้กับตัวละครพี่ชาย boyfriend ใช่ไหม น่าสนใจครับผมเราไปดูกันเลย เฮ้ย mod นี้ เล่นใน full screen โดยตั้งค่าปกติแล้วถ้านายอยากเล่นในแบบ Windows กด Alternate Enter ถ้าอยากจะปิดเกมให้ปิดกด Alternate F4 แล้วก็ถ้าจะปิดเมนูนี้ให้กด Space หรือ Escape Space ครับผม โอเค ขอตั้งค่าอะไรก่อนเนาะ โอ้ down scroll D F J K scheme แค่นี้แหละ แปลกดีแปลกดี Epilogue ครับผม ว้าว มาเป็น epilogue เลยเนาะแบบไม่ใช่ prologue อ่ะ เป็น epilogue คือเรื่องจบเลยอ่ะ โอเคผมเพลงมี โอ้ สี่เพลงไงเนาะ Familial Born Always Here Memories แล้วก็ Heart Aid นะครับผม ว้าว ชื่อเพลงก็ ดูน่าเป็นห่วงพี่ชายคนนี้แล้วผมเริ่มกันเลย เรื่องในยาวแน่ๆเลย เดี๋ยวป๊อปคอร์นให้พร้อมนะครับทุกคน โอ้ มาเป็นภาพเลย ปีบ โอ้
Well, look who it is. Little man Keith. How's it going, bro?
เฮ้ย voice acting อ๋อดูนี่สิ จะเป็นใครไปได้ล่ะ เจ้าหนูน้อยคิดนี่เอง เป็นไงบ้างน้องชาย
Still with the redhead wonder I keep hearing about?
ยิงพยายามจีบอีหัวแดงอยู่นั่นเหรอ
Or
หรื อ
have you already moved on and need some more advice from your big bro?
นาย ไม่ไหวแล้วแล้วต้องการ คำแนะนำจากพี่ชายของนายงั้นเหรอ บีบสเกปบ๊อบ
Ah, come on, man. I know how you are with chicks.
ไม่เอานะเพื่อนไม่เอานายน้องชายฉันรู้อยู่แล้วว่านายเป็นยังไง นายเป็นยังไงเวลาอยู่กับพวกสาวๆน่ะ
Once you get head over heels for a girl, it's pretty damn hard to get you to change your mind.
หลังจากที่นายเริ่มที่จะชอบใครสักคนแม่ง เป็นอะไรที่โคตรยากเลยเวลาจะเปลี่ยนใจนายเนี่ย
So, what's with the meetup? Miss me already?
แล้วเป็นไงบ้างกับพวก งาน พบเจอ งาน meet up อะไม่ผมไม่รู้จะแปลงไงดี meet up แล้วกันเรียก meet up เลยแหละ คิดถึงฉันแล้วเหรอ บ๊อบเบ๊แบบ
A rap battle, huh? Shit. Last time we did that, I literally got killed.
Rap Battle งั้นเหรออ้าวเวนเอ้ย รอบที่แล้วที่พวกเราทำอย่างนั้นฉันแม่งแพ้ราบคาบเลยวะ
Hell, my heart still has its hiccups from that night.
หัวใจของฉันยัง ไม่ค่อยดีเลยอ่ะจากคืนนั้นอ่ะ
Hey, hey! Don't give me that worried look. I've been fine.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นสิฉันไม่เป็นไรหรอกนะ
Besides, a little heart pain ain't gonna stop me.
ยังไงก็ตามเถอะแค่ไอ้ปวดหัวใจนิดๆหน่อยๆมันหยุดฉันไม่ได้หรอกนะ
I've still gotta find your girl's dad and give him my thanks for saving my ass that day.
ฉันยังต้องหาพ่อของแฟนแกเลยแล้วก็ต้องไปบอกขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตฉันไว้วันนั้นน่ะ
Anyways, show me those bars of yours. Or are you gonna chicken out?
เอาล่ะไหนลองแสดงฝีมือของแกมาสิหรือแกกลัวจนหัวหดแล้วเหรอฮะ จัดมาแล้วครับพี่ชาย ให้ตายสิผมชอบเนื้อเรื่องนะ สไปร์ก็เข้ากับไอ้นี่เดียว โอเคเช็คปุ่มครับผม work ปกติเนาะ อาจจะต้องแลกด้วย40คะแนนเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมาเรามาฟังเพลงครับผม สรุปตัวละครเรา boyfriend เราชื่อคีธใช่ไหม โอเค ขอบคุณครับผมคุณบิ๊กโบรที่มา เฉลยคำตอบนี้ผมยังไม่รู้ชื่อคุณเลยชื่อคุณชื่ออะไรอะ แม่งพี่ชาย boyfriend อย่างนี้เลยมันคือเสียง boyfriend แต่เอาไปทำให้มันทุ้มขึ้น โอเค yeah ท่อนยาวเหมือนกันนะพี่ อ๋อ อ๋อ yeah
Nice bars there, bro.
เอ้ยผมชอบอ่ะ เฮ้ยผมชอบแบบนั้นนะที่แบบพูดกลางเพลงอ่ะ มันดูเหมือนแบบเรา rap battle จริงๆอ่ะ มัน พวกคุณเคยดูคลิปแรปไหมแรปแบบพวก แรปข้างถนนอ่ะ เขาจะมีพูด ให้คำชมกันหรือเยาะเย้ยกันระหว่างเพลงด้วย แบบไม่ได้พูดมาตอนแรปอ่ะพูดหลังจากบทตัวเองเสร็จแล้วอ่ะ โอ้ย engine lag
Hey, that's it.
โอ้ พูดสองรอบเลย จะได้เลยครับผม ผมบอกว่าผมอยากให้เขาเอาเสียงไอ้นักแสดงคนนั้นมาทำมากกว่า แต่ก็เข้าใจได้อยู่ว่าทำไมเขาถึงใช้เสียงบอยเฟนที่ทุ้มกว่า อ๋อฮะ อ่าโอเคโอเค ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะ ว้าว มอนนี้แค่เพลงเดียวล่อไป7 นาทีแล้วเนี่ยมอนนี้ยาวแน่ๆเลย เดี๋ยวด้วยกันยาวๆกันนะครับผมผู้คะแนนสวยมากเลยนะ9999990สวยโคตร ผมชอบ background ด้วย background สวยดี เพลงจบยังเอ่ยจบแล้วเนาะโอเค ครับผม
Nice one, man! You still got some tight bars for being rusty.
เออไม่เลวเลยเพื่อนไม่เลวเลยน้องชาย นายยังเก่งเหมือนเดิมหลังจากที่ไม่ได้แรปมานานนี่เนาะ
You finally managed to get my tongue in a knot.
ในที่สุดแกก็ทำให้ ลิ้นของฉันแม่งพันกันได้เนี่ย
I never thought I'd see the day.
ฉันไม่คิดเลยว่า ฉันจะต้องมาเห็นแบบนี้นะ ฉันไม่ต้องมา เจอแบบนี้สิเออ
Looks like that girl of yours motivated you to improve so much.
ดูเหมือนว่าไอ้ แฟนสาวของแกนั่นจะทำให้แกมี กำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองขนาดนี้เลยเนี่ ย
I'm starting to get why you wanted to see me.
ฉัน เริ่มเข้าใจแล้วเหรอว่าทำไมแกถึงอยากเจอฉันล่ะฮะ
No more games then. Let's see what you really got.
โอเค มันมีเกมอีกแล้วเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเถอะว่า นายมีดีอะไรบ้าง
Maybe you can actually beat me.
บางครั้งนายอาจจะชนะฉันก็ได้เนี่ย
No more holding back.
อย่ายั้งมือไว้เลยล่ะ โอเคครับผมมาครับคุณคิดโอ้เววะ
2, 1, go!
เว เราย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ โอ้เราย้ายมาอยู่ฝั่งคิดครับผม เฮ้ยเจ๋งอ่ะผมชอบอ่ะ เฮ้ย เราไม่ได้เล่นเป็น boyfriend อย่างเดียวแล้ว เล่นคนอื่นเอ้ยเดี๋ยวเขาพูดอะไรอ่ะ เดี๋ยวจำมาเถอะผมใส่ซับไปให้แล้วกัน เฮ้ยผมชอบอะที่มีเปลี่ยนแบบนี้กระทันหันเลยอะ มันไม่ได้เหมือนคาร่าที่แบบว่าสลับที่เราเฉยๆอะ แต่ว่าอันนี้คือแบบสลับทั้งตัวเลยอะแบบ เปลี่ยน vocal อะเออผมชอบมากเลย จริงๆก็ไม่ยากหรอกครับผมก็แค่เขียนให้โค้ดตัวละครมันมาอยู่ ฝั่งเนี้ย เนื้อเพลงก็แค่สลับเฉยๆสลับเพลงตั้งแต่แรกอะเออ
Shit, nice one.
ผมชอบเพลงนะเนี่ยชิลดี อ๋อใช้เป็น engine เก่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ ย่าผมชอบ beat มากเลยอะ อ๋อ yeah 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 ผมชอบ beat มากเลยเพลงนี้ผมก็ชอบ beat เพลงนี้มากเลยอะ ถ้าสังเกตดีๆเสื้อของพี่ชายของตัว boyfriend อะหรือคีดอะ เป็นรูปสัญลักษณ์ตัวผู้ชายอะเพศชาย แล้วก็กากบาทเหรอหรือนั่นเพศหญิงวะ อันนั้นเพศชายใช่ไหมเออน่าจะสัญลักษณ์เพศชายนะแล้วกากบาทเท่นะ เท่มากเลยเท่มากเลย
Aw, sweet, dude.
อ๋อ three dude โอเค สุดยอดเลยครับผมใช้ได้ใช้ได้
All right, all right. As much as I hate to say it,
อ๋อ โอเคโอเค ฉันก็เกลียดที่จะพูดแบบนี้นะ
you might actually be on my level.
เออนายอาจจะ อยู่ในระดับเดียวกับฉันแน่ๆเลยอะ เบบับ
But hey, at least I don't gotta worry about keeping relationships and chicks.
เอ๊ะแต่เฮ้ยฉันก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับ การ สานสัมพันธ์ระหว่างฉันกับ ผู้หญิงหรอกนะ
I've got the night, the stars, and my little bro to keep me going.
เออฉันมีค่ำคืน การเป็นดาราThe Star มันประมาณแบบ ดวงดาว มันดวงดาวเป็นดาวเด่นดาราประมาณนั้นน่ะเออ แล้วก็น้องชายของฉันที่ทำให้ฉันต่อไปทำให้ ฉัน
Next song, let's go!
มี กำลังใจทำไปได้เออนั่นแหละ เอาละเพลงต่อไป let's go เอฟ
What? Worried about me already?
อะไรกังวลกับฉันมากงั้นกังวลแล้วเหรอ
Come on, man. We've only done two songs.
เอาหน่อยนะไอ้น้อง เราเพิ่งร้องเพลงได้แค่2เพลงนะ
My heart can take it.
หัวใจฉันยังไหวอยู่แหละ
As if I'm backing down from a rap battle with you.
ก็ แป๊บนะ คิด เอาล่ะ ตอนนี้ฉันกลับมาพร้อมที่จะแรปกับนายแล้ว
Let's fucking go!
ลุยกันเลย
3, 2, 1, go!
อ๋อเรากลับมาเล่นเป็น Boyfriend เหมือนเดิมครับผมมา แสดงว่าพี่ชายเรามีปัญหาเรื่องหัวใจใช่ไหม เป็นโรคหัวใจแน่เลย หรือไม่ก็อาจจะประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่างทำให้มีปัญหาทางหัวใจ แต่ว่าจากการแต่งตัวของเขาแล้วก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะมีเรื่องชกต่อยมั้ง อยากรู้เรื่องมากกว่านี้อีกว่าพี่ชายของ Boyfriend ไปโดนอะไรมา จีดบีด ว้าว เวลามุมกล้องเริ่มมาหาพี่ชาย Boyfriend ทีไรผมแบบ ผมนึกว่าเขาจะพูดอะไรสักอย่างตลอดเลย เย่ อ๋อนี่มันวัดชิวๆเนี่ย เย่ จีด ดูทั้งสองคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากนะ ดูเป็นแบบคู่พี่น้องที่ดีอะ อ๋อฮะ Sprite ของตัวละครพี่ชาย Boyfriend ดู น้อยมากเลยเทียบกับ Boyfriend แล้ว Boyfriend ดูจะมีมิติมากกว่าเนาะคือไม่ดูมิติกว่า ดูลื่นไหลมากกว่า คือ Boyfriend ดูมีแบบหลายเฟรมอะแต่พี่ชายเขาดูมีไม่กี่เฟรมเอง อ่ะฮะ4 เฟรมปะประมาณ4 เฟรม 4 เฟรมไปเห็นได้ชัด มั้ง ผมก็เดาไปเรื่อยแหละอย่าว่าผมเลย แต่ถ้าเขาทำแบบในแบบ rate เดียวกันกับ Boyfriend เนี้ยมันก็อาจจะงานหนักไปเพราะ Boyfriend ใช้หลายเฟรมอยู่เหมือนกัน ก็นั่นแหละเนาะ โอเคโอเคใช้ได้ครับผมเพลงใช้ได้เลย ผมชอบโทนของ mod นี้มากเลยมันจะเป็นแบบโทนชิลๆสบายสบายสบาย ไม่ได้มีเรื่องอะไรมากอะ ชอบชอบชอบ มันทำให้ผมนึกถึงกาเซลโลอะ มันทำให้ผมนึกถึงกาเซลโลอะประมาณนั้นเลย
Shit.
อ๋อเวนเอ้ยเวนเอ้ย
Shit. You gotta be shitting me.
เวนเอ้ยมึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆ
Really? Now?
เอาจริงดิตอนเนี้ยนะ ปี๊บ
It's not that bad, man.
มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอกนะไอ้น้องชาย
Maybe it'll stop in a bit.
บางครั้งเราหยุดสักพักก่อนได้ไหม
I still got plenty of oomph in me.
ฉันรู้สึกเจ็บโคตรๆเลยอ่ะ
Let's do one more song, all right?
อีกสักเพลง เอาอีกสักเพลงนะโอเคไหม
I promise, bro.
เอาอีกสัก เพลงเอาอีกสักเพลงจริงๆดิมึงจะไม่ตายเหรอฉันสัญญาเลยไอ้น้อง
If it gets to where I can't take it anymore, I'll tap out.
ถ้าฉันไม่ไหวแล้วฉันก็แค่พักแค่นั้นเองปี๊บโอเคครับผมถ้าคุณตัดสินใจจะทำอย่างนั้นเนาะก็โอเคครับผมได้ครับผมเคารพการตัดสินใจของคุณแต่จริงๆการพักจริงๆก็น่าจะคุ้มกว่านะมันไม่คุ้มที่จะเอาชีวิตมาเสี่ยงเท่าไหร่นะคุณบิ๊กโบรคีทสรุปเราชื่อคีทหรือเขาชื่อคีทเราน่าจะชื่อคีทตัว boyfriend น่าจะชื่อคีทแต่ชื่อเขาเรายังไม่รู้น่าจะเป็นอย่างนี้โอเคมาครับผมทำเพลงเร็วขึ้นอีกนี่มันไม่ make sense นะคือหัวใจเขามีปัญหาแล้วเขาร้องเพลงเร็วขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้แปลกโอเคมันช้า Boyfriend เราน่ากังวลมาก ถ้าสังเกตดีๆนะมันไม่มี girlfriend แล้วอะคือสงสัยตอนนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่เราจะจีบ girlfriend ติดมั้งเราน่าจะจีบ girlfriend ยังไม่ติดมั้งไม่รู้อะผมไม่รู้เนื้อเรื่องเลยไม่รู้เนื้อเรื่องก่อนหน้านี้นะเนี่ย boyfriend smooth มากเลยนะแต่ตัวถ้าเทียบกับตัวพี่ชายเองพี่ชาย friend ดูน้อยกว่าเยอะมาก boyfriend อาจจะง่ายกว่าตรงที่ว่ามันมี template ให้อยู่แล้วมั้งโอ้โอ้
Nice job, man.
โว้โว้
I'm tapping out. You win.
โอ้
Fuck.
เขาไม่ไหวแล้วฮะเขาบอกว่าเขาจะถอยไปก่อนเนาะ คุณไม่ต้องอะไรกันนั้นก็ได้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องชัยชนะขนาดนั้นก็ได้มันไม่ชีวิตคุณหรอกแต่มันก็ดีนะที่ตัวละครตัวนี้รู้จัก limit ชอบนะคนชอบตัวละครตัวนี้นะตัวละครตัวนี้มีมิตินะค่อนข้างมีมิติเลย
<sighs> Fucking shit. <sighs> Hate that it hiccups now.
แม่งเฮ้ยโคตรเกลียดเลยเวลามันเป็นอย่างเงี้ย
I gotta sit down, bro. Come sit by me.
ฉันคงต้องพักแล้วล่ะไอ้น้องเอ้ยมานั่งข้างๆฉันสิ
In case, well, you know, you can call your girl's dad if shit hits the fan.
ถ้าเผื่อไว้ก่อนนะนายรู้ไหมถ้านายสามารถโทรหาไอ้พ่อของแฟนนายได้ถ้ามันเกิดเรื่องแปลกๆขึ้น
But I think it should be okay.
แต่ฉันก็คิดว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งปีบ5 นาทีต่อมาครับผม
All right, man. I think we're in the clear.
โอเคไอ้น้องเอ้ยคิดว่าเราก็น่าจะเคลียร์แล้วนะ
I'm feeling a bit better.
แล้วฉันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วด้วย
Sorry to give you a scare there, bro.
ขอโทษทีที่ทำให้นายกลัวนะไอ้ น้อง
That night was scary. You know how bad it messed us up.
คืนนั้นแม่งโคตรน่ากลัวเลยนายก็น่าจะรู้นะว่ามันแย่ขนาดไหนอะ
You know, I thought you weren't ever gonna visit.
นายรู้อะไรไหมตอนแรกฉันก็ไม่คิดหรอกว่านายจะมาเยี่ยม
Part of me thought you were gonna be too
อ๋อ part of me thought you were gonna be แต่อีกใจหนึ่งของฉันก็เขาบอกว่านายจะมา
busy with your babe. <laughs>
อ๋อไม่ก็นะบีอ๋อบอกคือมันเหมือนว่าเขาบอกว่าตอนแรกคิดว่าไม่จะมาเพราะเขาคิดว่าเรายุ่งกับแฟนเราอยู่ประมาณนี้เนาะ
Thanks for making some time just for me, man. Like the old times.
ขอบคุณที่ยังให้เวลากับฉันอยู่หนูเอ้ยเหมือนตอนก่อนเลยล่ะอีบ๊อบ
Of course, bro. I'll take it easy. I promise. Now come here, little man.
แน่นอนสิไอ้น้องฉันไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นหรอกฉันสัญญาเลยล่ะเอาละมานี่ไอ้หนูน้อย
I love you, Keith.
ฉันรักนายนะคีธ
Even if I don't say it often.
แม้ฉันจะไม่ได้พูดคำนี้บ่อยก็เถอะ
You know damn well if shit hits the fan,
นายก็รู้ดีถ้าเรื่องมันเกิดแย่ขึ้นเมื่อไหร่
I'll always be right at your side.
ฉันก็จะไปหานายเสมอ
Because that's what family's for.
เพราะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงมีครอบครัวไงล่ะ อ๋อชอบ
It's getting late. We should start heading home.
มันก็ดึกแล้วเนี่ยพวกเราควรกลับบ้านกันแล้วล่ะ
See you later, bro. And hey.
เจอกันคราวหลังนะ น้องเอ๋ยแต่เฮ้ย
Maybe we can have a rematch sometime. Maybe we can have a rematch sometime.
บางครั้งเราอาจจะได้ ไม่คือครั้งหน้ามารีแมชกันก็ได้นะ ครั้งหน้านะ
And see who really is the better singer. <laughs>
แล้วเราจะได้รู้กันว่าทีนี้ใครเป็นนักร้องที่เจ๋งกว่า
Night, man.
ฝันดีพ่อหนุ่มเอ้ย เจอกันครับผม เย้ ตามมาแล้ว ว้าว เพลงมันมี4เพลงไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ก็4เพลงครบแล้วนี่หว่า ว้าว background แม่งเท่มาก ชีสโคตรเท่เลย
Getting freaky on a Friday night yet.
โคตรชอบเลย เดี๋ยวผมลืมเพลงปิด เมื่อกี้คนเห็นใช่ไหมเป็นคีดปีศาจอะเท่มาก ชอบเพลง2 Always Here Always Here ผมชอบมาก เนี่ยอันเนี้ยเท่มาก background นี้เท่มากโอเคครับผมและนั่นจะเป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้เนาะ ก็ สรุป mod นี้เนาะ ทำออกมาได้ดีมากผมชอบในหลายๆอย่างเนาะตัวละครมีมิติเนื้อเรื่องค่อนข้างโอเคใช้ได้เพลงค่อนข้างชิลเหมาะกับสไตล์เนื้อเรื่องแล้วก็ mod มากเลย สุดยอดครับผม9 เต็ม 10ครับผม mod นี้เจ๋งมากครับผม ก็ เนาะประทับใจเลยทีเดียวสิ่งที่ผมไม่ประทับใจใน mod นี้มีอะไรบ้างเหรอจริงๆก็ถ้าจะพูดก็น่าจะเป็นเรื่อง sprite ของตัว ไอ้นี่เนาะแอนิเมชันมันดูตะกุตะกะไปหน่อยมันแบบมันนิ่งไปอ่ะมันดูนิ่งไปผมมองว่ามันดูนิ่งไปนะ แต่ที่เหลือก็โดยรวมก็โอเคครับผมโอเคครับผมและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้เนาะก็ขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้มากๆเลยนะครับผมชอบไหมครับผมหากชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างที่มันขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่เข้ามาเยี่ยมเป็นแรกก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ